สวัสดีที่มาเช้าแล้วจ้ะเด้อ เช้านี้เอาความขาว ดังปุยฝ้ายมาฝากจ้ะ หิมะตกจ้ะ หิมะแรกของปีนี้จ้ะ ทั้งรถ รถผู้ใด
สวัสดีครับ
ทำความสะอาดรถจ้ะ
ทำหิมะออกก่อนตัดกินล้างทำน้ำแข็งออก
<laughs> กำลังทำความสะอาดรถ
ล้างทำความสะอาดรถตอนเช้าฝนตกหิมะ
หนาว
คนไทยมา
นี่ทุกคน เอาน้ำแดงมาราดมาจ้ะ นี่
นี่ นี่คนไทย
จิ้ว ทำเร็วๆฝรั่งทำเร็วๆโอ้ย
นี่เร็ว นี่เร็วฝรั่ง
<laughs> นี่เร็วๆฝรั่งโอ้ย เต็มเสื้อเลย โอ้มักซิดาเต็มเสื้อเลย
อารู้ใจไม่ใจไม่ใจไม่เปิด
ตะลิโตนรถเนาะจ้าหน้าหนาว สงสารรถ
คนไทย
มันได้ยืนมือเป็นน้ำแข็งแล้วยืนเฉยๆยืมจับกล้องเฉยๆมือเป็นน้ำแข็งแล้ว วะโอ้โหเฉียดหน้าไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวจะโดนฝรั่ง รถหลังคางกับมีแล้วจ้ะ รถหลังคางเริ่มละลายละ อันนี้จ้ะบรรยากาศข้างๆบ้านนะจ้ะ ยังฝรั่ง
Die Arbeit.
<laughs> ฝรั่งเอามาให้ซอย <laughs> โอ้ย
Arbeit.
นอบอกสิดาเนาะ ซอยฝรั่งจ้ะซอยฝรั่ง หนาว เย็นมือ เย็นมือ เนื้อจ้าจะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ ก็น้ำแข็งอาจารย์ติดหน้ารถนะจ๊ะ ได้โตนรถแห้งๆ <sighs> ฝรั่ง เย็นมือ อันนั้นติดขอบกระจกรถเสียจ้ะ แล้วก็แซะออกจ้ะเป็นน้ำแข็ง
Mach ich ganz einfach. Langsam.
เย็นมือ ให้ฝรั่งเฮ็ดจ้ะ เย็นมือปะ
Nein, nein.
เย็น <laughs> เย็นหน่อยๆ
เย็นหน่อย
ปั่นหิมะจะปั่นหิมะ อันหิมะแรกสีดีๆจ้ะเพราะว่าน้ำแข็งมันจะก่อโตเป็นก้อนเป็นก้อนเวลาเขาปั่น ปั่นควงเล่นไว้จ้ะ ไปควงใส่ฝรั่งได้จ้ะเด้อ ฝรั่ง พิว <laughs> รถที่จอดอยู่น้ำกันกับเป็นจังซี่จ้ะ ต้นไม้งามๆแล้วจ้ะเนาะและหิมะเกาะ สวยงามอีหลีจ้ะ เกล็ดน้ำแข็งจ้ะ ชิมได้แล้วกินได้เด้อจ้ะเนี่ยตามต้นไม้อะจ้ะ สะอาดมันรับมันก่อต้นไม้โอ้ยเย็นมือจ้ะ เจ้านี่จ้ะ แน่แน่ เขาไปได้สอกมือเย็นแห้ง ชิดาสบายดีไหม <laughs> นายโอ้ยเต็มเกิบเลย
คนไทย
ทำงานทำงานมักซิดา
อันนี้เป็นยากนะบอล
น่ะเสียน้ำแข็งเกาะจ้ะแข็งแห้ง กระจกหน้ารถ เหนื่อยขนาดนี้นะ
ไม่ขนาดนี้อ่ะ Ah!
เจอ ถูกหัวเลยฝรั่ง กวงใส่หัวฝรั่ง ทำงานทำงาน
Ja, kann ich sagen. <laughs> Okay?
ถูกกล้องเลย ถูกกล้องเลยฝรั่ง
Ja.
แข็งทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งทุกคน โอ้ย <laughs> พอแล้วมันกระเด็นเต็มเสื้อแล้ว โอ้เห็นรถแล้ว
โอ้ย
หิมะเต็มคอเสื้อเลยน่ะอันนี้เอาออกให้ เย็นมือ
เย็นมือ
เย็นมือ เย็นมือเย็นมือ ใกล้เสร็จแล้วฝรั่งเก่ง ลื่นนะลื่นนะ
So, perfekt.
ได้ตัวรถนะจ๊ะมึงเนี่ยมันแข็งเกาะ แข็งโป๊กเลย เสร็จแล้ว
Oh, ไปไหน
เสร็จแล้ว
เราก่อนทำสะอาดก่อน ผมขับรถแล้วคงไม่เห็นอะไร
จะไปซื้อของกันนะจ๊ะ มากจะเล่นที่มาแบบสีมันแข็งอะจ้ะ มันจำกำปั้นกำปั้นควงได้จ้ะ ควงค้นเล่นนะจ้ะ โอ้เย็นมือแห้ง ต้นไม้เวลามีหิมะน้ำมันทำงานมาจ้ะเนาะ จริง ไม่ใช่แอมร้อนนะตื่นน้ำยายแอม เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วฝรั่งเข้าไปสตาร์ทรถสิ รถสตาร์ทได้ไหม <laughs> เย็นขนาดนี้ พุ่นจากบ้านมูหลังสีสมๆอ่ะจ้ะ ใส่นอนขนาดตื่น เออฝรั่งสตาร์ทรถได้แล้ว